โอเคอ่ะถามพี่โต้งเลยค่ะ จุดเริ่มต้นของโปรเจกต์นี้มันเกิดได้ยังไงคะพี่โต้ง
ครับก็จริงๆจุดเริ่มต้นก็มาจากผู้กำกับแฝดเนี่ย <laughs> เขาก็ส่งบทเข้ามานะครับแล้วผมพอผมได้อ่านก็รู้สึกว่าเออบทมันมี magic มากเลยแล้วก็เป็นหนังไทยที่ ผมอยากดูมากแล้วก็รู้สึกว่าเราเองทำไม่ได้ละเมียดละไมขนาดนี้แน่นอนนะครับจากจาก detail บทแล้วก็เขาเป็นแฝดฝาแฝดด้วยเขียนเรื่องเกี่ยวกับแฝดผมรู้สึกว่ามัน น่าจะอยากเห็นมันบนจอใหญ่ฮะแล้วน่าจะมีพลังมากๆครับ
อันดับแรกเลยพี่โต้งค่ะเรื่องนี้เรียกว่าฉีกเลยเพราะว่าพี่โต้งทำหนังหนีมาแต่ครั้งนี้เป็นหนังรักพี่โต้งค่ะ
แป๊บนึงค่ะ
ครับ มันก็ อย่างหนึ่งก็คือที่ผมอยากทำเรื่องนี้มากก็คือว่าเป็นหนังที่ตัวเองทำไม่ได้ด้วยคือลงไปกำกับเองเราก็อาจจะไม่ละเมียดเท่าเท่าเขาสองคนเนี้ยฮะแล้วเราก็อยากเห็นมันมากๆแล้วจริงๆผมก็มีทำหนังรักมาบ้างเช่นกวนมันโฮแฟนเดย์อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็นอีก mood อีกก็เลยตื่นเต้นมากที่ได้ produce ให้เขาครับ
อย่างที่คุณวันวันวันเองทำไมต้องเป็น วาย ทู เค ด้วยอะคะอย่างบางคนอาจจะแบบโอเคถ้าเป็นรุ่นพวกเราก็จะ get เนาะแต่เด็กเดี๋ยวนี้เด็กรุ่นใหม่ไงอาจจะไม่เข้าใจทำไมเราถึงเลือกหยิบเอาอันนี้มาเป็น background ของหนังอะไรอย่างเงี้ย
เหมือน วาย ทู เค ก็เป็นปี ปีหนึ่งที่สำคัญใน ใน ในประวัติศาสตร์ แล้วก็ในการเติบโตมาของเราด้วย แล้วพอเรา เราเขียนเรื่องราวที่เหมือนเราเขียนจากความทรงจำจากเรื่องการเติบโตเป็นผู้ใหญ่วัยเด็กๆอ่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นหมุดหมายปีที่แบบอธิบายภาวะตัวละครในเรื่องได้ด้วย แล้วก็น่าจะทำให้คนหลายคน relate เพราะว่าทุกคนก็เคยผ่านปีที่แบบเกิดเหตุการณ์ว่า เอ๊ะ โลกจะแตกหรือเปล่ามาอะไรอย่างเงี้ย
พูดพูดถึงพล็อตเรื่องหน่อยค่ะพี่เพราะว่าเหมือนจะเป็นรักสามเศร้าใช่ไหม
อ๋อค่ะ พล็อตเรื่องก็จะเกี่ยวกับ เอ่อ ฝาแฝดคู่หนึ่งที่เขาแบบสนิทกันมากจนเหมือนกับว่าเขาเป็นโลกของกันและกันนะคะ แล้วเขาก็อยาก เขาเติบโตมาด้วยประสบการณ์เดียวกัน อยู่ด้วยกันมาตั้งแต่อยู่ในท้องแม่ผูกพันกันมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จนถึงวันหนึ่งที่เขาเริ่มมีประสบการณ์ที่เขาอาจจะแชร์กันไม่ได้ ซึ่งก็คือเรื่องรักแรกของเขาในอดีต
อีกอย่างหนึ่งคือเสน่ห์ของของภาพหนังมันมันมีการหยิบยกบรรยากาศต่างๆมาเล่าให้ฟังเออเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะพี่ detail เรื่อง
ค่ะ ก็ setting ของหนังอะค่ะ จะเกิดขึ้นที่จังหวัดนครพนม ซึ่งเป็นจังหวัดอีสาน แล้วก็เป็นย้อนยุคด้วย คือตั้งแต่ตอนจะเริ่มทำโปรเจกต์นี้แล้วค่ะ คิด คิดไว้อยู่แล้วว่าแบบ เออ เราอยากไปถ่ายหนังต่างจังหวัดจัง เราอยากได้ภาพแบบธรรมชาติบรรยากาศของต่างจังหวัดกลับมาอีกครั้งในหนังไทยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ประกอบกับ ช่างภาพของเราก็คือแบบอินกับการถ่าย อ่า ภาพ ภาพนครพนมให้ออกมาสวยงามด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ทีมอาร์ตก็คือแบบเซตกันแบบจัดเต็มอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่า เออ มัน จะ จาก จากบทของเราและมีทีมงานมาร่วมกัน มันก็ทำให้ได้ภาพอย่างที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ย
มาที่
นักแสดง
น้องใบปอก่อนแล้วกันเนาะ Lady First
ได้ค่ะ
เรื่องแรกก็โอ้โหเจองานหินเลยเป็นแฝดซะแล้วเป็นยังไงคะตอนแรกที่รู้ว่าต้องมาเล่นเป็นแฝด
เออดีใจมากเลยค่ะที่ได้ร่วมงานกับ จี ดี เอช ค่ะ แต่ว่าดีใจได้ไม่นานเพราะว่าเป็นบทฝาแฝด
ดีใจปุ๊บหนักใจต่อเลยใช่ไหม
<laughs> ดีใจปุ๊บหนักใจต่อเลยค่ะ
ต้องทำการบ้านขนาดไหนยังไงคะใบปอ
เอ่อทำการบ้านเยอะมากเลยค่ะ ด้วยความที่หนูเป็นนักแสดงใหม่ด้วย เพิ่งได้มาเล่นเรื่องนี้เรื่องแรก เป็นภาพยนตร์เรื่องแรก แล้วก็เป็นบทฝาแฝดทำให้เราต้องเวิร์กช็อปกันเยอะมากๆเลยค่ะ ต้องเวิร์กช็อปให้ฝาแฝดสองคนเนี้ยต่างกันค่ะ เล่นให้มันต่างกัน คนดูจะได้
นานไหมคะกว่าจะแบบว่าโอ้โหมันได้อย่างใจเราแบบไม่ต้องมานั่งร้องไห้แล้วจะเล่นได้ดีไหมหรืออะไรอย่างนี้
นานอยู่ค่ะกว่าเออจริงๆกว่ากว่าจะไปไปถึงจุดที่แยกกันออกเลยก็ใกล้ๆจะเปิดกล้องแล้ว
อ่า
ก็คือพี่ผู้กำกับช่วยบีฟช่วย
ใช่
ใช่
บอก
ใช่ก็ช่วยน้องเวิร์กช็อปกันตลอดก็หาวิธีว่าจะแบบจะเป็น
ค่ะ ช่วยกันหาทาง
you ยังไงจะเป็น me ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
โทนี่ล่ะ ยังไงคะมาเป็นอีสานเลย
ครับก็เป็นบทอีสานเลยซึ่งที่ไกลตัวเรามากๆเราก็เลยต้องไปใช้ชีวิตอยู่นครพนมเอ่อค่อนข้างหลายวันอยู่ครับไปใช้กับแก๊งเด็กๆแล้วแบบเฮ้ยพอพอเราไปอยู่แล้วเราได้เรียนรู้ความเป็นคนอีสานความเป็นคนที่ง่ายๆอย่างนี้ขึ้นมากๆครับผมก็
อ่า
ปกติเป็นคนเยอะเหรอ
อย่าอย่าเล่นงั้นคนเขาไม่รู้
โอเคโอเค
ครับผมอืม
อย่างที่บอกว่าด้วยด้วย background ของเรื่องเป็น วาย ทู เค เนาะพี่เชื่อว่าน้องไม่ทัน พอต้องมาเล่นแล้วให้มันอินกับยุคนั้นเนี่ยเราทำการบ้านยังไงไปถามคุณแม่ไหมว่ายุคนั้นมันอะไรยังไงหรืออะไรอย่างนี้
อืม อืม
ใช่ค่ะหนูก็แบบอ่าใกล้ข้อมูลที่ใกล้ตัวที่สุดอะค่ะก็คือพ่อกับแม่ค่ะ
อ่า
ก็ต้องไปถามป๊ากับแม่ก่อนเลยว่า เออในยุคนั้นมันเป็นยังไงบ้างทำไมทุกคนถึงต้องไปถอนเงินออกจากธนาคารนะคะ ป๊าก็เล่าป๊ากับแม่ก็เล่าให้ฟังว่าทุกคนกลัวโลกจะแตก
อืม
พี่โต้งค่ะอย่างที่บอกว่าพี่โต้งมีสายตาอันเฉียบคมสร้างนางเอกเรื่องไหนก็ดังเรื่องนี้คาดหวังขนาดไหนพี่โต้งคะ
เอาจริงๆก็คาดหวังมากครับ <laughs> เพราะเราเรา happy กับงานนะฮะแล้วก็ จริงๆก็คือเสน่ห์ของน้องสองคนนี้มันเป็นพลังของหนังเรื่องนี้เลยเพราะผมรู้สึกว่าจากตัวอย่างก็จะเห็นชัดเจนว่าแบบ มันจะต้องใช้คำว่าไอ้สองคนนี้ไปมาจากไหนเนี่ยอะไรอย่างเงี้ยเหมือนทำไมเราเคยไม่เห็นไม่เคยเห็นมาก่อนอะไรเงี้ยแล้วเขาเล่นได้ขนาดนี้ได้ยังไงฮะคือจากการที่เราเวิร์กช็อปมาหนักมากแล้วก็พอถ่ายไปแค่ไม่กี่คิวฮะเราก็รู้สึกว่าสองคนนี้มันมีความ magic มากครับ
อ่ะไปที่กระแตบ้าง
ค่ะ
ห่างไปนานแค่ไหนกับงานหนังแล้วอะไรที่ทำตัดสินใจว่าจะมาเล่นเรื่องนี้
ถ้าร่วมงานกับ จี ดี เอช ก็
โอ้โห
สิบกว่าปี <laughs> ไม่น่าเลยคือมันเหมือนบอกอายุอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ก่อนใช่ไหมเรื่องนี้ก่อน
เรื่องก่อน
เรื่องก่อนค่ะ
ก่อน
เรื่องก่อนค่ะ ก็นานอยู่เหมือนกันค่ะค่ะ
แล้วพอได้รับการติดต่อไปอีกครั้งเราแบบเป็นยังไงบ้างตอนนั้นเป็นนางเอกตอนนี้มันเป็นแม่นางเอกละ
ว่า
กดดันค่ะ <laughs> กดดันค่ะ จริงๆ คือกระแตเป็นคนที่ชอบชอบเอ่อหนังอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เวลาที่เราเราอยากเวลาที่เราโดนติดต่อมาเราก็รู้สึกตื่นเต้นอยู่แล้วทุกครั้งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เรื่องนี้ก็คือทำการบ้านเยอะก่อนที่จะมา cast อันนี้ก็มา cast นะคะ ไม่ใช่ว่าจะเชิญมาแบบเล่นนะคะอะไรอย่างเงี้ย คือกระแตแบบมา casting อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ตอนนั้นก็ยากพอสมควร คือเพราะว่ามันต้องพูดภาษาอีสานอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็เราก็จะแอบกังวลเรื่องภาษานิดนึง แต่คือผู้กำกับเขาก็น่ารักค่ะ เขาบอกว่าให้พูดเป็นภาษาเหนือไปเลย ให้เขาอยากรู้ว่า feel เราอ่ะเอ่อเวลาถ้าเป็นภาษาแบบเนี้ย แล้วเป็นภาษาเหนือเนี่ยจะเล่นออกมาเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เคาะสนิมอยู่นานไหมกระแต
อะไรนะคะ
เคาะเคาะสนิมอยู่นานไหมกับการแสดง
นานค่ะ <laughs> ก็จริงๆ คือเรื่องนี้เวิร์กช็อปแบบไม่ได้เวิร์กช็อปแค่แค่แบบส่วนหนึ่งของเรื่อง คือแทบจะทุกซีนเลยอะค่ะ คือทุกซีนเรามีการเวิร์กช็อปทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่กระแตแบบเห็นแบบเนี้ยแทบจะเจอกันบ่อยในในห้องเวิร์กช็อป เพราะว่าต้องเวิร์กช็อปกับน้องด้วยอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะให้ฝากเลยดีกว่าค่ะว่ายังไงกับเธอกับฉันกับฉัน
กับฉัน
อ่ะพี่พี่แวววันก่อนแววก็ได้
ใครใครก่อน อ่ะคุณกลับก่อน
ค่ะ ก็ฝากฝากไปชมเรื่องเธอกับฉันกับฉันในโรงภาพยนตร์ด้วยนะคะ ก็เป็นหนังเรื่องแรก หนังยาวเรื่องแรกของทั้งวันและแวว ก็รู้สึกว่าเราแบบใส่เต็มไปมากๆ แล้วก็รู้สึกรู้สึกชอบทุกอย่างที่อยู่ในหนังแล้วแบบที่มันเป็น ก็ตอนนี้ก็อยากอยากแบบว่าอวดทุกคนแล้ว อยากให้ทุกคนไปดู
ค่ะ
พี่โต้งช่วยฝากอีกทีนึงค่ะนักแสดงหน้าใหม่ทั้งสองคน
ครับ ก็เรื่องนี้ตอน cast ก็เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากๆเลยนะ เพราะว่ามันจะเป็นการเดิมพันว่าหนังจะรอดหรือร่วงนะ <laughs> ฝากความหวังที่เด็กสองคนทั้งเรื่องมีเด็กที่ไม่มีใครรู้จักเลยอะแล้วก็เราก็เลยรู้สึกว่าต้องได้คนที่ได้ magic จริงๆ ซึ่งตอนถ่ายแป๊บหนึ่งผมก็รู้สึกมันมีคิวหนึ่งอะซึ่งเป็นการเล่นพิณเป็นฉากที่เขาคุยกันเล่นพิณ ผมดู footage แล้วโทรหาผู้กำกับเลยบอกว่าผมน้ำตาลื้นเลยอะแล้วรู้สึกว่าทำไมมัน magic ขนาดนี้ครับแล้วเราเชื่อว่าถ้าได้อย่างเงี้ยทุกคิวอะหนังเรื่องนี้จะพิเศษมากและสุดท้ายผลลัพธ์สุดท้ายผมผมรักหนังเรื่องนี้มากนะครับก็อยากให้คนดูมาดูกันในโรงครับ
โอเคค่ะ
ขอบคุณนะคะ
ครับ
อินเสิร์ตเลยนะ